บทที่ สองร้อยสามสิบหก งานแสดงดอกไม้ไฟ แย่แล้วทำไมไฟดับ เฉินห้าวรู้สึกอารมณ์เสีย งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เหมือนว่าไม่ใช่ไฟดับธรรมดาเซี่ยจิ้งใช้ไฟจากมือถือส่องสว่างวิ่งเข้ามาหา ชี้ให้ฉินห้าวดูไปทางด้านนอก กลับพบว่าหมู่คฤหาสน์จงหัวด้านนอกนั้นมีไฟสว่าง ซึ่งเป็นสายเมนเส้นเดียวกับที่เดินมาหมู่คฤหาสน์จงหัว นั้นก็แสดงว่าไฟตามทางที่อยู่ด้านนอกนั้นมีไฟปกติดี มีเพียงบริเวณหมู่คฤหาสน์เท่านั้นที่มีปัญหา ทำให้คิดไปถึงกองหินมหึมาที่ขวางบนถนนในตอนบ่าย มีความเป็นไปได้มากที่ครั้งนี้จะเป็นฝีมือคนที่ตั้งใจทำขึ้น ต้องเป็นคนทำเรื่องนี้อย่างแน่นอน เฉินห้าวโกรธเป็นอย่างมากเป็นการคุกคามจากฝ่ายตรงข้ามที่มีต่อเขา ต้องการก่อกวนอย่างแน่นอนงั้นเฉินห้าวก็ตกลงใจจะเล่นสนุกกับเขา ไฟดับกระทันหันทำให้เกิดเหตุการณ์ตื่นตกใจขึ้นในงาน เนื่องจากรอบๆมืดสนิทมีแขกจำนวนหนึ่ง เกิดหกล้มและชนกระแทกกันทันใดนั้นก็เกิดอุบัติเหตุวุ่นวายขึ้น ทุกท่านอย่าตกใจอยู่ในความสงบสักครู่ นี่เป็นเพียงการเตรียมรายการการแสดงให้กับทุกท่าน เนื่องจากเอฟเฟกต์ในการแสดงจำเป็นต้องดับไฟจึงไม่ได้แจ้งทุกท่านล่วงหน้า ทำให้ทุกคนไม่สบายใจยังหวังว่าทุกท่านจะให้อภัย โปรดยืนอยู่ที่เดิมอย่าขยับสักครู่หนึ่ง ไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้นแล้ว เฉินห้าวใช้ทักษะการพูดเพื่อทำให้ทุกคนสงบลงก่อน จากนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนจุดสนใจของทุกคนในเวลาอันรวดเร็วไม่อย่างนั้นคืนนี้จะต้องอับอายขายหน้ามาก ช่างไฟของหมู่คฤหาสน์ได้ไปตรวจสอบสายไฟแล้ว แต่น้ำที่อยู่ไกลไม่สามารถดับกระหายได้ เพราะฉะนั้นปัญหานี้จำเป็นต้องแก้ปัญหาให้ได้ภายในหนึ่งนาที ตอนนี้เฉินห้าวต้องอาศัยตัวช่วยเพียงแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน ดังนั้นเขารีบเปิดมือถือใช้เขตสะดวกจากแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน พบว่ามีการบริการอย่างหนึ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ในเวลานี้ บริการแสดงดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟระดับไฮเอนด์ลูกละ หนึ่งพัน เหรียญราคาเงินอุดหนุน ศูนย์จุดห้า เหรียญพร้อมข้อเสนอฟรีค่าบริการจุดปล่อยดอกไม้ไฟ มองดูภาพที่ติดอยู่ที่สินค้าเป็นดอกไม้ไฟขนาดใหญ่ประเภทที่ใช้จุดในงานกลางคืน แต่ละลูกมีราคา หนึ่งพัน เหรียญหากไม่ร่ำรวยจริงๆไม่สามารถจุดได้ แต่ราคาเงินอุดหนุนหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า เหรียญ ท่ามกลางความมืดแบบนี้เหมาะสมที่สุดในการรับชม ยังสามารถปลอบใจแขกเหรื่อที่ตกใจเป็นการตอบแทนที่สมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นเฉินห้าวซื้อดอกไม้ไฟทันที สองพัน เหรียญให้พวกเขาจุดไปก่อน หลังจากเฉินห้าวเพิ่งจะสั่งซื้อก็ได้ยินอู้อี้ดังปังอยู่ไม่ไกล จากนั้นประกายไฟดอกไม้ไฟชุดหนึ่งพุ่งตรงสู่ท้องฟ้า เมื่อถึงจุดสูงสุดก็ระเบิดออกทันทีเปล่งรัศมีเจิดจรัสแพรวๆ สะท้อนแสงทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน จุดดอกไม้ไฟติดติดกันลูกแล้วลูกเล่าขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงสว่างระยิบระยับ รัศมีอันรุ่งโรจน์เหมือนกับภาพวาดพื้นดำที่เบ่งบานไปด้วยดอกไม้ ช่างสวยงามเกินกว่าจะรับได้ ว้าวดอกไม้ไฟสวยงามมาก ที่แท้ดับไฟก็เพื่องานดอกไม้ไฟที่ยิ่งใหญ่ เจ้านายเฉินจัดฉากได้สุดยอด ในเวลานั้นเองแขกเหรื่อสงบลงทุกคนต่างเงยหน้าดูดอกไม้ไฟ แสงสว่างท่ามกลางความมืดมองดูดอกไม้ไฟสวยงามดื่มสุราชั้นเลิศอาหารแสนอร่อย ยังพูดคุยกับหนุ่มหล่อสาวสวยอย่างใกล้ชิดเป็นความเพลิดเพลินที่ยอดเยี่ยมมาก บรรดาแขกเหรื่อสงบลงแล้วแต่เฉินห้าวกลับมีสีหน้าเคร่งขรึม เขาโทรศัพท์หาฉิงจืออเทาผู้รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยของหมู่คฤหาสน์ ให้เขาตามสืบผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายนี้ เรื่องนี้ไม่ถือว่าจบแค่นี้ ทางด้านวงดนตรีและการแสดงก็เริ่มการแสดงอย่างต่อเนื่อง ไม่มีแสงที่สว่าง พวกเขาใช้แสงในโทรศัพท์เพื่อสร้างความสว่างทั้งร้องเพลงและเต้นรำ ก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไร บนท้องฟ้ายามค่ำคืนพลุดอกไม้ไฟก็ยังดำเนินอย่างต่อเนื่อง ดอกไม้ไฟที่สีสันและรูปแบบที่หลากหลายทำให้คนเพลิดเพลินสบายตา ทุกคนสนุกกับการชมดอกไม้ไฟอย่างสงบสักสิบนาทีก็ไม่ทำให้คนรู้สึกเบื่อหน่าย ในที่สุดไฟภายในหมู่คฤหาสน์จงหัวก็สว่างขึ้นมาพร้อมกัน ความสว่างกลับมาเป็นปกติทุกคนต่างโห่ร้องอย่างสนุกสนาน จากนั้นทำในสิ่งที่ควรทำก็ทำต่อ เฉินห้าวอาศัยแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน แก้ปัญหาเหตุการณ์วุ่นวายครั้งนี้ได้สำเร็จ หลังจากนั้นช่างไฟฟ้าเข้ามารายงาน มีคนตัดสายไฟ เขาได้ซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานไปชั่วคราวก่อน เพื่อความปลอดภัย พรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนสายไฟเส้นใหม่ ลำบากแล้วเฉินห้าวให้ช่างไฟและหน่วยรักษาความปลอดภัยออกไป ตรวจดูปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกอย่าให้พวกเขาสร้างความวุ่นวายได้อีก แต่ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะล่าถอยไปแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก งานเลี้ยงค่ำคืนนี้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น งานเลี้ยงดำเนินไปจนถึงเวลาสิบโมงกว่า มีแขกบางส่วนที่มีธุระในวันรุ่งขึ้น จึงบอกลาเฉินห้าวเพื่อขอตัวกลับไปก่อน ขอบคุณเขาในการต้อนรับอย่างอบอุ่น ทุกคนประทับใจอย่างมากต่องานเลี้ยงค่ำคืนวันอาหารเลิศรสยังมีไวน์ผลไม้พาเลส ก่อนที่จะจากไปยังแสดงท่าทีว่ายังต้องการมาชิมอีกครั้ง เฉินห้าวยิ้มแล้วพูดว่าไม่มีปัญหา ยินดีต้อนรับอีกครั้ง หากเป็นอย่างนี้ชื่อเสียงอาหารกูเม่และสุราชั้นเลิศของเฉินห้าว สามารถก้าวขึ้นในกลุ่มธุรกิจระดับบนในเมืองไปเฮียอ ภายในงานค่อยๆว่างเปล่าแต่ยังมีแขกที่ดื่มไปมากพอสมควรบางส่วนยังไม่ได้กลับ ยังคงเป็นส่งเสียงร้องเล่นทายมือแข่งกันดื่มอย่างสนุกสนาน เฉินห้าวก็ไม่ได้ทำลายความสนุกของพวกเขา และเดินไปข้างๆโจซีถง รินไวน์ผลไม้ให้เขาหนึ่งแก้ว ฉันดื่มไปเกือบจะสองขวดแล้วดื่มต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว โจซีถงใบหน้าแดงระเรื่ออยิ้มแล้วพูดพลางมองดูเฉินห้าว สุราไม่ได้ทำให้เธอเมา ตัวเธอต่างหากที่เมา คุณทำไมไม่ไปรับรองแขกล่ะ โจซีถงถาม คุณก็เป็นแขกผมมาดูแลคุณเป็นพิเศษเฉินห้าวมองเธอด้วยสายตาที่เร่าร้อน ใบหน้าอมยิ้มเล็กน้อย ครู่เดียวทั้งสองก็เข้าใจความหมายภายในใจ หลายวันมานี่ไม่ได้ติดต่อกันเลย วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีดังนั้นทั้งสองใช้โอกาสนี้เดินเล่นพูดคุย ค่อย ไม้ยมกหลีกห่างจากผู้คนไปพื้นที่ด้านหลังหมู่คฤหาสน์ พาคุณไปดูห้องของผมเฉินห้าวพูดอ้อมค้อมโดยมีความในแอบแฝงลึกซึ้ง บุรุษเชิญสาวงามเข้าไปในห้องตนเอง แรงจูงใจที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์สักเท่าไหร่ แต่ว่าในเวลานั้นโจซีถงเดินตามไปกับเฉินห้าวด้วยกันจนถึงบ้านพักของเขา ที่พักของเฉินห้าวตั้งอยู่ตรงกลางของหมู่คฤหาสน์จงหัว ตำแหน่งดีมีหลายชั้น เซี่ยจิ้งเลือกให้เขาเป็นพิเศษ หลังเดินเข้าไปพบกับบรรยากาศสไตล์จีนโบราณ ความจริงแล้วโจซีถงไม่ค่อยเห็นบ้านพักที่ตกแต่งเลียนแบบโบราณมากนะ ดูแล้วแปลกใหม่มาก บทที่สองร้อยสามสิบเจ็ดฉันรู้ว่าคุณอยู่ข้างใน ตกแต่งได้ดีมากโจซีถงพูดชม หากคุณชอบสามารถย้ายมาอยู่ได้ทุกเมื่อ คำพูดของเฉินห้าวเหมือนมีแผนการแฝงอยู่ โจซีถงเข้ามาอาศัยก็ต้องอยู่ร่วมกันกับเขา เช่นนั้นแล้วพูดได้อย่างชัดเจนเลยว่าทั้งสองคบกันได้อย่างเปิดเผย โจซีถงยิ้มอย่างมีเลศในทั้งสองคนต่างรู้ว่าตอนนี้ยังถึงเวลา แต่อนาคตก็ยังไม่แน่เธอมาที่นี่จริงไม้ยมกแล้วอยากสัมผัสความรู้สึกกขอองค์การเป็นนายหญิงสักหน่อย เดินดูข้างล่างไปหนึ่งรอบโจซีถงแสดงถึงความชื่นชม จากนั้นก็เดินไปห้องนอนที่อยู่ด้านบน เตียงแกะสลักรูปดอกไม้จากไม้แดงในห้องนอน ดูแล้วให้ความรู้สึกเรียบง่ายแบบโบราณ นกเป็ดน้ำสีแดงนั้นร่าเริงมาก อยู่ที่นี่ให้ความรู้สึกกว่าจังหวะชีวิตช้าลงโดยไม่รู้ตัว คุณจัดการหมู่คฤหาสน์จงหัวได้อย่างดีเยี่ยม โจซีถงน้ำเสียงอาลัยอาวรณ์ค่อย ไม้ยมกเดินเข้าไปในห้องนอนดูการจัดแต่งภายใน เฉินห้าวเดินตามมาด้านหลังหลังจากเดินเข้ามาแล้วล็อกประตูทันทีเสียงดัง คลิก โจซีถงหูไวได้ยินทันทีหันกลับไปอย่างรวดเร็วทั้งสองสบตากัน พูดได้ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองอยู่ในห้องเดียวกันสองต่อสอง บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปชั่วขณะ แววตาของเฉินห้าวเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ทันใดนั้น โจซีถงรู้สึกว่ารอบกายอ่อนระทวย ขาก้าวขยับไปไม่ได้แล้ว สาวสวยของตนอยู่ต่อหน้าเฉินห้าวก็ไม่แซงเป็นสุภาพบุรุษอีกต่อไป ตรงเข้าไปโอบกอดตัวเธอไว้ทำตามความปรารถนาเสียงจุ๊บๆดังในหูอย่างต่อเนื่อง โจซีถงสัมผัสถึงความรุนแรงของชายหนุ่มอย่างเฉินห้าว ไร้หนทางตอบโต้ ไฟร้อนรุ่มที่โหมกระหน่ำในเวลานั้นเปลวไฟได้ลุกโชนเฉินห้าวโอบกอดโจซีถงแล้ว ค่อยๆวางเธอลงบนเตียงที่อ่อนนุ่ม อย่าข้างนอกยังมีคนอีกหลายคนโจซีถงอยากปฏิเสธแต่ยังตอบรับแรงฉุดรั้ง ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ เฉินห้าวได้ถอดเสื้อนอกของเธอออก ปกติแล้วในเวลาเช่นนี้ผู้ชายมักจะแสดงความป่าเถื่อนออกมา นั้นก็ไปปิดไฟโจซีถงพูดด้วยน้ำเสียงเขินอาย โอเคได้ตามที่คุณต้องการ เฉินห้าวดีดนิ้วแล้วตะโกนออกมาว่าไอมี่ปิดไฟภายในห้องมืดสลัวในทันที เดิมทีที่นี่แม้ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างสไตล์โบราณแต่ยังติดตั้งอุปกรณ์สมาร์ทโฮมที่ทันสมัย ลดอุปสรรคโดยไม่ต้องลุกลงมาปิดไฟในตอนกลางคืน ดังนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรจะมาขัดขวางภารกิจทั้งสองคนได้อีกแล้ว ตามด้วยเสียงจุ๊บจวบ ทั้งสองคนก็ได้เริ่มทำกิจกรรมบางอย่างที่ไม่อาจจะพรรณนาได้ หมายถึงกิจกรรมบนเตียงระหว่างหญิงชาย ขณะที่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงเพลิดเพลินกับความสุขดั่งปลาได้น้ำ ที่โถงด้านนบนมีเสียงเดินดังขึ้น ทั้งสองอยู่ใต้ผ้าห่มตัวแข็งทื่อ หยุดส่งเสียงใดๆโจซีถงตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกหากถูกพบว่าเธออยู่ในห้องนี้ ทำให้อับอายขายหน้าเป็นอย่างยิ่งที่มาอยู่ในที่แห่งนี้ เฮ้ทำไมห้องเลอบประตูล่ะ เจ้านายคุณอยู่ข้างในหรือเปล่า ผู้ที่อยู่ด้านนอกเคาะประตูฟังจากเสียงแล้วก็คือเซี่ยจิ้ง เจ้าลิงน้อยนี้เดินมาถึงที่นี่ได้ยังไง เฉินห้าวอดไม่ได้ที่จะต่อว่าในใจ ความจริงแล้วเซี่ยจิ้งอยู่ในสนามตามหาเฉินห้าวไม่พบโทรศัพท์ไปก็ไม่มีคนรับสาย จึงเดินตามหามาที่อาคารนี้เขาเห็นประตูชั้นล่างเปิดอยู่ และภายในห้องมีไฟติดอยู่จึงรู้ว่าเฉินห้าวต้องอยู่ที่นี่แน่นอน ดังนั้นจึงเดินหาในชั้นล่างแล้วรอบหนึ่ง หลังจากหาไม่พบ จึงขึ้นไปหาที่ห้องนอนชั้นบน ต้องบอกว่าเซี่ยจิ้งมีความสามารถด้านนักสืบเป็นอย่างมาก เพียงครู่เดียวก็เดาตำแหน่งที่อยู่ของเฉินห้าวได้ทันที ซี่อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวเธอก็ไปแล้วเฉินห้าวพูดกระซิบข้างหูโจซีถง ตอนนี้ทั้งสองคนเนื้อแนบเนื้อชิดติดกัน รู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจที่เต้นรัวด้วยความตื่นเต้นของฝ่ายตรงข้าม ตึงตึงตึงเต้นแรงมาก โจซีถงใบหน้าร้อนฉาเธอดึงผ้าห่มคลุมหัวไว้มิดชิดโดยใช้วิธีที่ไม่เผชิญหน้า อย่างน้อยก็ทำให้ไม่มีใครเห็นหน้าของเธอ เจ้านายคุณไม่ต้องหลบหรอกฉันรู้ว่าคุณอยู่ข้างใน เสียงเคาะประตูของเซี่ยจิ้งค่อยๆดังขึ้น โจซีถงอับอายที่จะพูดจาเฉินห้าวก็ไม่ยอมออกเสียง เงียบเพียงเพื่อแซงว่าไม่มีคนอยู่ในห้อง จู่ๆด้านนอกก็เงียบลงเฉินห้าวสงสัยอยู่บ้าง เงยหน้าขึ้นฟังสภาพการด้านนอกอย่างละเอียดทันใดนั้นดวงตาเขาเบิกโพลง รู้สึกท่าจะไม่ดีความมาหากางเกงที่วางระเกะระกะอย่างรีบร้อน ในกระเป๋ากางเกงมีมือถือของเขาอยู่ข้างใน อาจเป็นเพราะเทพแห่งโชคชะตาคุ้มครอง ในที่สุดเฉินห้าวก็หามือถือของตัวเองเจอท่ามกลางความมืดมิดหลังจากควานหาจนพบ หน้าจอมือถือก็สว่างขึ้นอัตโนมัติด้านบนพบว่าเซี่ยจิ้งโทรเข้ามา ไอคอนโทรศัพท์สีเขียวกระพริบบนหน้าจอแสดงภาพหน้าจอของผู้โทรเข้า หลังจากนั้นหนึ่งวินาทีก็จะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ขณะที่มือถือของเฉินห้าวดังขึ้นในห้องนอนไม่มีคน นั่นก็เป็นการเปิดเผยตัวตนโดยเจตนาแล้ว ในช่วงที่เหตุการณ์คับขันเหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้าย เฉินห้าวรีบกดปุ่มปฏิเสธการรับสาย สีแดงในทันทีหลังจากนั้นก็ปรับโทรศัพท์ ให้อยู่ในโหมดเครื่องบินทันทีโยนไว้ใต้หมอนเพื่อขจัดปัญหาที่ตามมาทั้งหมด ตอนนี้ก็ไม่กลัวสายโทรศัพท์เข้าแล้ว ทำภารกิจบนเตียงต่อให้เสร็จสมบูรณ์ เฉินห้าวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังทำศึกสงครามอยู่ ในใจเริ่มรู้สึกผิด น่าแปลกเมื่อครู่ยังโทรติดตอนนี้ทำไมไม่สามารถติดต่อได้แล้ว เซี่ยจิ้งยืนอยู่นอกประตูมือถือโทรศัพท์พูดอยู่คนเดียวด้วยความสงสัย รอครู่หนึ่งเสียงเดินค่อยๆห่างออกไปในที่สุดเธอก็ไปจนได้ เฮ้อ โจซีถงเปิดผ้าห่มถอนหายใจยาวด้วยความโล่งใจ สุดท้ายก็ไม่มีใครล่วงรู้เรื่องนี้ เฉินห้าวกลับรู้สึกเหมือนว่าอย่างนี้ความสนุกยิ่งเพิ่มมากขึ้น การนัดพบกันของคู่รักทั่วไปกลับเกิดเหตุความสนุกกขอองค์การแอบรัก รู้สึกอารมณ์ดีชั่วขณะ หลังจากนั้นเขาก็โอบกอดโจซีถงพูดว่าเอาละวิกฤตได้คลี่คลายแล้ว พวกเราสนุกกันต่อเถอะ ไม่เอาแล้วหากมีคนมาอีกเออ โจซีถงยังพูดไม่ทันจบคำก็โดนจูบปากอย่างดูดดื่มอีกครั้ง บทที่สองร้อยสามสิบแปดคุณภาพไม่ดี ภารกิจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ชายหญิงทั้งสองนอนอยู่บนเตียงด้วยความเหนื่อยล้าโดยไม่อยากขยับตัว มีเพียงหัวใจที่เต้นขึ้นลงไม่เป็นจังหวะ แสดงว่าพวกเขาเหน็ดเหนื่อย มากขนาดไหน แต่แล้วโทรศัพท์มือถือของโจซีถงกลับดังขึ้น เธอนอนอยู่ในอ้อมแขนของเฉินห้าว หยิบขึ้นมาอย่างขี้เกียจพบว่าแม่ของตนเองโทรศัพท์เข้ามา เมื่อดูเวลาในโทรศัพท์พบว่าเป็นเวลาห้าทุ่มเศษแล้ว แย่แล้วดึกขนาดนี้แม่ของฉันจะเป็นห่วง โจซีถงรีบทำท่าทางบอกให้เงียบเสียง จากนั้นรับโทรศัพท์ แม่ฉันอยู่ในงานเลี้ยงนะอืมไม่ได้ดื่มเยอะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ฉันจะพูดบอกกับเฉินห้าวสักคำก็จะกลับแล้ว โจซีถงพูดกับคุณแม่ทางโทรศัพท์ไม่ให้เป็นกังวล จู่ๆ เฉินห้าวกลับมีความคิดเล่นพิเรนขึ้น กระโดดเข้าหาเธอ โอเค ของขวัญของแม่เอามาให้แล้วเฉินห้าวบอกว่าชอบมาก ให้ฉันฝากขอบคุณแม่อีกด้วยคุณแม่แค่นี้ก่อนนะค่อยคุยกันฉันจะรีบกลับบ้าน โจซีถงพูดด้วยน้ำเสียงเป็นธรรมชาติและวางสายลง กลับดึงหูของเฉินห้าวหนึ่งทีด้วยความอับอายและรำคาญเพื่อเตือนสติของเขา คุณกล้าหาญเกินไปแล้วเมื่อครู่หากฉันทนไม่ไหวทำให้แม่ฉันได้ยินเสียง ฉันจะต้องฆ่าคุณแน่ๆ โจซีถงโกรธมากเฉินห้าวยังทำเรื่องแย่ๆเกือบทำร้ายเธอ อีกเพียงนิดเดียวก็อาจจะถูกเปิดเผย เมื่อครู่ต้องงอดกลั้นมาโดยตลอดที่จะไม่ออกเสียงมา ไม่มีอะไรเปิดเผยออกมาเลยเหรอ เฉินห้าวหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อเขาเห็นว่าเรียบร้อยดีก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟ หยิบชุดเดรสส่งให้โจซีถง โจซีถงมองค้อนเฉินห้าวเพื่อเป็นการตอบแทน จากนั้นสวมใส่เสื้อผ้า เฉินห้าวมองชื่นชมอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆผู้หญิงของตนงดงามขนาดนี้ มองเธอใส่เสื้อผ้านับว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่ในขณะที่กำลังสวมใส่ชุดเดรสยาว กลับพบว่าซิปด้านหลังถูกเฉินห้าวดึงจนเสียหาย ไม่เป็นไรเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ใช้ได้รอเดี๋ยวฉันจะไปนำมาให้คุณ เฉินห้าวคิดว่าจะใช้แอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านซื้อชุดใหม่มอบให้เธอ อย่างไรก็ตามชุดเดรสชุดนี้นับได้ว่าเขาเป็นคนทำเสียหาย ฉันออกมาสวมชุดนี้กลับบ้านเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งกลับไป ไม่เป็นการสารภาพความผิดของตัวเองกับแม่เหรอ โจซีถงบ่นพึมพำหลังจากนั้นก็หยิบเข็มออกมาจากกระเป๋าของตัวเอง แล้วเย็บชุดให้ติดกันเพื่อใส่กลับบ้าน ขอโทษด้วยไว้วันหน้าชดเชยให้คุณหนึ่งชุดเฉินห้าวแย้มยิ้ม ช่างมันเถอะเก็บเงินนี้ไว้ให้มากหน่อยไว้ลงทุนในอนาคต โจซีถงไม่ชอบที่เฉินห้าวใช้เงินฟุ่มเฟือย ทั้งสองคนเตรียมลงมาจากชั้นบน เฉินห้าวมองเห็นว่าโจซีถงกลับไปเป็นเทพธิดาที่เย็นชาอีกคนหนึ่ง จึงคิดที่จะหยอกล้อเธอจึงออกปากพูดว่าไม่ถูกต้อง ครั้งนี้ฉันให้บริการแก่คุณแล้ว ควรจะให้ค่าบริการผมสักหน่อยไม่ใช่เหรอ คราวก่อนทั้งสองคนอยู่ในโรงแรมหลังจากเสร็จกิจแล้ว โจซีถงมอบเงิน สามพันสองร้อย เหรียญให้เฉินห้าวนำเรื่องนี้มาพูดหยอกล้อ ใบหน้าของโจซีถงแดงระเรื่ออรีบหยิบเงินหนึ่งร้อยเหรียญออกจากกระเป๋า ใส่ในกระเป๋าเสื้อสูทของเฉินห้าวทันที อ่า แค่หนึ่งร้อย ฉันราคาถูกไปแล้วมั้งเฉินห้าวพูดอย่างจงใจ ครั้งนี้คุณบริการได้ไม่ค่อยดีนัก อีกทั้งยังมีคนมากวนใจอีกคุณภาพแย่ จ่ายให้หนึ่งร้อยเหรียญก็ถือว่ามากแล้วโจซีถงยกกระโปรงขึ้น แล้วก็ก้าวเดินห่างออกไป เฉินห้าวยิ้มแล้วโดนตามไปในใจบอกว่าโจซีถงก็น่าสนใจดี ต่อไปยังต้องหารายได้เสริมกับเธอบ่อยๆก็ดี เวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืนในหมู่คฤหาสน์จงหัวเงียบสงบลงแล้ว บรรดาแขกเหรื่อต่างๆกลับไปหมด เหลือเพียงพนักงานอยู่ไม่กี่คนเก็บกวาดทำความสะอาดสนาม เซี่ยจิ้งกลับเดินตรวจรอบๆด้วยความสงสัย เจ้านายของเขาเฉินห้าวหายตัวไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัว และยังติดต่อไม่ได้ทำให้เขายังกังวลใจอย่างมาก ทันใดนั้นไฟสว่างขึ้นบนถนนที่ปูด้วยหินที่อยู่ห่างไกลออกไป เกิดเป็นเงาของชายหนึ่งหญิงหนึ่ง หญิงสาวนั้นสง่างามชายหนุ่มก็หล่อเหลา แน่นอนว่าเป็นเฉินห้าวและโจซีถงที่เพิ่งออกเสร็จภารกิจเมื่อครู่นี้ เจ้านายพวกคุณ เซี่ยจิ้งวิ่งมาหาอย่างรีบร้อน เหลือบมองดูที่ตัวของทั้งสองคนอย่างชัดเจน เพื่อหาเบาะแสร่องรอย เฉินห้าวพูดขึ้น เมื่อครู่ฉันพาโจซีถงเยี่ยมชมที่บ้าน เธอเหนื่อยแล้ว ตอนนี้จะไปส่งเธอกลับบ้าน ใช่หรือ เซี่ยจิ้งถามกลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ธรรมดา คำพูดบ้าบอนี้ สามารถหลอกได้แต่เด็กอนุบาลเท่านั้น ทำไมฉันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องโกหก เฉินห้าวพูดอย่างจริงจัง โจซีถงลูบไปที่ผมยุ่งๆแล้วพูดว่า หมู่คฤหาสน์จงหัวตกแต่งได้ดีมาก ฉันยังแอบอิจฉามากเลย ทั้งสองคนพูดตอบสองประโยคจากนั้นก็เดินออกไปที่ทางออก เซี่ยจิ้งกลับเม้มปากมองดูสองคนด้วยสีหน้าฉงนสนเท่ คนขับรถของโจซีถงยังรออยู่ที่ประตู เริ่มวิตกกังวลอยู่บ้าง ตอนนี้เห็นเฉินห้าวออกมาส่งเธอจึงโล่งใจ เฉินห้าวช่วยโจซีถงเปิดประตูรถเบนลี่โจซีถงเข้าไปนั่งตรงเบาะด้านหลัง ตาจ้องมองไปที่เฉินห้าวที่กำลังหันกลับไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ แต่สถานะของทั้งสองคนในเวลานี้ไม่ยอมให้เธอค้างคืนที่นี่ได้ ทำได้เพียงมีความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วต่างก็กลับบ้านของตัวเอง บายบายเดินทางปลอดภัยนะถึงบ้านแล้วโทรกลับมาหาฉันด้วยเฉินห้าวโบกมือลา อืมโจซีถงพยักหน้าอย่างอาลัยอาวรณ์หลังจากนั้นรถเบนลี่เลี้ยวหัวกลับ ขับออกจากหมู่คฤหาสน์จงหัว รอจนกระทั่งมองไม่เห็นไฟท้ายของรถแล้วเฉินห้าวถึงจะหันกลับไปทางประตู แต่เกือบจะชนกับคนคนหนึ่งที่แท้เซี่ยจิ้งยืนอยู่ด้านหลังเขา คุณทำอะไรแบบนี้ดีไม่ดีทำให้คนตกใจรู้ไหม เฉินห้าวตำหนิไปประโยคหนึ่ง เมื่อครู่คุณทำเรื่องอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าล่ะ เซี่ยจิ้งซักไซ้ถามด้วยสายตาจับผิด ฉันจะทำเรื่องอะไรไม่ดีเหรอฉันก็ต้อนรับแขกด้วยความเหน็ดเหนื่อย เฉินห้าวตอบท่าทีไม่มีปัญหาใดๆเขาดูแลโจซีถงอย่างเหน็ดเหนื่อย จนเหงื่อออกไปทั้งตัวจริงๆ คือผู้ชายนี่มันเป็นพวกแมวขโมยเจ้าเล่ห์มาก ฉันเคาะประตูก็ยังทำเหมือนไม่ได้ยิน เซี่ยจิ้งเปิดเผยความจริงของเขาออกมาแล้ว แอร์เคกอมายมกดึกมากแล้วฉันจะกลับไปพักผ่อนแล้วสนามยังเก็บกวาดไม่เสร็จไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยทำเฉินห้าวรู้สึกผิดในใจที่แก้ตัวน้ำขุ่นน้ำขุ่น บทที่สองร้อยสามสิบเก้าคอนามีอิทธิพล มองเห็นเฉินห้าวเดินจากไปเซี่ยจิ้งโกรธจนเท้ากระทืบพื้นทำปากมุ่ย แม้ว่าจะไม่สบายใจนักแต่ว่าเฉินห้าวและโจซีถงทั้งสองคนก็ยังโสด มีความสัมพันธ์กันใครก็ไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวได้ เซี่ยจิ้งเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะเข้าไปก้าวก่ายได้ ทำได้เพียงทำหน้าบูดบึ้งกับตนเอง แต่ดูเหมือนนะว่าเธอคิดอะไรได้บางอย่างฮัมเพลงอย่างมีความสุขเดินเข้าไปในบ้าน สั่งให้พนักงานรักษาความปลอดภัยปิดประตูให้สนิท ความครึกครื้นในหมู่คฤหาสน์จงหัวสิ้นสุดลง ในที่สุดความเงียบในยามค่ำคืนก็ย่างกรายเข้ามา เฉินห้าวเดินกลับมาที่ห้องอีกครั้ง ล้มตัวลงนอนบนเตียง ที่ยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบรู้สึกว่าบนหมอนยังมีกลิ่นหอมของคนอื่น หวนนึกถึงลีลาเร่าร้อนเมื่อครู่ เฉินห้าววอดไม่ได้ที่จะยิ้มมุมปาก อยู่ต่อหน้าคนภายนอกโจซีถงมีท่าทีเย็นชาเรียบเฉย แต่ขณะที่ทั้งสองได้ ใกล้ชิดกันกลับเต็มไปด้วยความเร่าร้อนจนทำให้ทั้งสองลืมเวลาไปเลย จนเวลาล่วงเลยเกือบถึงเที่ยงคืน แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะนอน เฉินห้าวรีบโทรศัพท์ไปหาฉิงจืออเทา เพื่อสอบถามว่าตรวจพบคนที่ก่อความวุ่นวายได้หรือยัง ยังไม่พบเพิ่งจะแฮกเข้าระบบกล้องวงจรปิดการจราจร ผมกำลังตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ ฉิงจืออเทาพูด โอเค คุณก็รีบพักผ่อนไม่ต้องทำจนดึกดื่นพรุ่งนี้ค่อยพูดกันใหม่ เฉินห้าวตอบ โอเค อีกเดี๋ยวผมก็นอนแล้วฉิงจืออเทาตอบรับคำ เฉินห้าวเดินเข้าไปอาบน้ำจากนั้นกลับมานอนบนเตียงสูดดมกลิ่นหอม ที่โจซีถงทิ้งไว้บนหมอนนอนหลับไปสู่ฝันอันแสนหวาน วันที่สองเฉินห้าวตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่มองเห็นสถานที่จัดงานเลี้ยงเมื่อคืนวาน ถูกจัดเก็บเรียบร้อยสะอาดสะอ้านไม่เห็นร่องรอยงานเลี้ยง ดูไปแล้วทุกคนคงจะยุ่งกันจนดึกมาก แขกเหรื่อที่มาเมื่อวานต่างก็พอใจกับลูกน้องที่เขาจ้างมา ทำให้เขาได้หน้าไปเยอะเลยเฉินห้าวคิดว่าจะให้อั่งเปาพวกเขาเป็นรางวัล เฉินห้าวจึงตั้งกลุ่มในวีแชทใช้ชื่อว่ากลุ่มหัวกะทิหมู่คฤหาสน์จงหัว มอบอั่งเปาเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน หยวน ในกลุ่มนี้มีคนประมาณ ยี่สิบ กว่าคน แต่ละคนสามารถแย่งอั่งเปาได้ สองถึงสามร้อย ทำให้บรรยากาศคึกคัก ทำงานได้ดีก็จะมีอั่งเปาให้เพื่อสร้างแรงจูงใจการทำงานให้กับพวกเขา ในขณะนั้นเองเฉินห้าวรับสายที่โทรเข้ามาจากฉิงจืออเทา พี่ห้าวตรวจพบแล้วกลุ่มคนพวกนี้หาตัวยากมากจริงๆใช้รถทะเบียนปลอม น้ำเสียงของฉิงจืออเทาไม่สามารถระงับความภูมิใจของตัวเองได้ จากนั้นบอกข้อมูลที่ตรวจสอบพบให้กับเฉินห้าว คนที่สร้างความวุ่นวายเมื่อวานก็คือลูกน้องของเฮียสือที่เล็ดลอดจากการจับกุม ลูกน้องตัวหลักของเฮียสือถูกจับมาหมดแล้วยังมีพวกปลาซิวปลาสร้อย ที่ไม่มีหลักฐานจึงปล่อยตัวไปในตอนนั้น แต่ว่าพวกอันธพาลพวกนี้เมื่อก่อนอาศัยเฮียสือทำเรื่องผิดกฎหมาย วันนี้ไม่มีเฮียสือแล้วก็เหมือนพวกวิญญาณเร่ร่อนก่อความวุ่นวายไปเรื่อย ภายหลังฉียนหลงข่ายหาพวกเขาจนพบบอกว่าต้องการสร้างความวุ่นวายให้กับเฉินห้าว สุดท้ายพวกเขาจึงร่วมมือกัน ลูกน้องเฮียสือติดตามเฮียสือมานาน ติดนิสัยการกระทำที่ชั่วร้ายอย่างนี้ของเฮียสือ ดังนั้นกองหินมหึมาที่ขวางบนถนนและวิธีการตัดสายไฟ ล้วนมาจากการกระทำของพวกเขาส่วนฉียนหลงข่ายเป็นผู้สนับสนุนเงินทุน ให้เงินพวกเขาสามหมื่นเพื่อเป็นค่าจ้าง เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นล้วนมีหลักฐานจากนั้นฉิงจืออเทานำข้อมูลที่ตรวจสอบจากกล้องวงจรวงจรปิดทั้งหมดส่งให้กับเฉินห้าว เฉินห้าวมองดูหลักฐานทั้งหมดก็เข้าใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น การกระทำของลูกน้องเฮียสือน่ารังเกียจมากแต่หากว่ากันตามข้อเท็จจริงแล้ว เป็นฉียนหลงข่ายที่เป็นคนสั่งการอยู่เบื้องหลัง ฉียนหลงข่ายวันดีวันดีของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เฉินห้าวพูดด้วยน้ำเสียงดุดันและโหดเหี้ยม อิทธิพลของเขาทั้งสอง ห่างชั้นกันมากเฉินห้าวต้องการให้เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ แต่ดูจากหลักฐานที่ได้มามากมายขนาดนี้ ฉิงจืออเทาทั้งคืนคงจะไม่ได้นอน เฉินห้าวรู้สึกซาบซึ้งใจมากจึงพูดว่า เหล่าฉิงขอบคุณมาก ขอบคุณอะไรกันเราสองคนเป็นเหมือนดั่งพี่น้อง ฉิงจืออเทา หัวเราะและพูดต่ออีกว่าเอาเถอะฉันขอล้างหน้าและกินอาหารเช้าสักหน่อย นอนหลับอีกสักงีบตื่นขึ้นมาพวกเราไปหาพวกมันพร้อมกัน คุณพักผ่อนเถอะเรื่องนี้ผมสามารถจัดการได้เอง จากนั้นเฉินห้าววางสายโทรศัพท์ทันที ตอนนี้งานขึ้นบ้านใหม่ก็เสร็จไปอย่างราบรื่น เฉินห้าวไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องทำ มีภารกิจอย่างเดียวก็คือจัดการกับพวกอันธพาลเหล่านั้น พวกลูกน้องของเฮียสือเพียงแต่นำภาพวงจรปิดให้กับตำรวจ แน่นอนว่าต้องไปนั่งคุกเข่าอยู่ในห้องขังแน่ แต่พวกมดปลวกเหล่านี้ไม่ควรให้ความสนใจ คนที่จะต้องจัดการจริง ไม้ยมกก็คือฉียนหลงข่าย ฉียนหลงข่ายคือนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงในมณฑล เป็นเจ้าของบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลงข่ายมีเงินลงทุนระดับพันล้านจะให้ล้มลงภายในวันเดียวคงยาก อีกทั้งเขายังมีสถานะในสังคมใช้ความรุนแรงคงจะไม่ดี ต้องใช้กระบวนการทางธุรกิจมาจัดการ ทำให้ฉียนหลงข่ายสิ้นเนื้อประดาตัว ทำเช่นนี้ถึงจะเป็นการลงโทษเขาอย่างสาสม นักธุรกิจดังที่ไร้คุณธรรมสมควรใช้วิธีการเช่นนี้ เฉินห้าวไม่เชี่ยวชาญทางธุรกิจ ต้องการใช้วิธีการทางธุรกิจเพื่อล้มฉียนหลงข่าย จำเป็นต้องหาคนคนหนึ่งมาช่วย นั่นก็คือเพื่อนสาวของเขาโจซีถง ผู้หญิงของตัวเองเข้าใจการทำธุรกิจ สามารถกลืนกินธุรกิจของฉียนหลงข่าย มีความเป็นไปได้สูงว่าสามารถกินน้ำซุปได้ถึงสองคำ เรื่องดีๆเช่นนี้ จะต้องให้เพื่อนสาวของตนเองเข้ามาร่วมวงด้วย เฉินห้าวรีบขับรถไปที่ตึกบริษัทโจซื่อ สวัสดีประธานเฉิน ประธานเฉินอรุณสวัสดิ์ ขณะที่เดินเข้ามาในตึกบริษัทโจซื่อ ตามทางที่เดินเข้ามาในตึกบริษัทโจซื่อพบกับพนักงานระดับสูง เข้ามาทักทายเฉินห้าว พวกเขานับได้ว่ามีข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วมาก ถึงแม้จะไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่เรื่องราวความสัมพันธ์พิเศษระหว่างเฉินห้าวกับประธานคนสวยของบริษัท หลีกหนีไม่พ้นสายตาของพวกเขาเรื่องนี้ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งบริษัท จนเป็นหัวข้อซุบซิบนินทาในบริษัทไปแล้ว หากว่ากันตามสถานะเฉินห้าวก็คือว่าที่สามีของประธานบริษัทโจซื่อในอนาคต แน่นอนพนักงานในบริษัทอย่างพวกเขาต้องเข้ามาทำความรู้จัก สวัสดีทุกคน เฉินห้าวพยักหน้ายิ้มรับด้วยไมตรี จากนั้นเดินตรงเข้าไปในลิฟต์เพื่อขึ้นไปชั้นบน พนักงานบางคนเห็นเฉินห้าว เข้าไปในลิฟต์ต่างก็เดินออกมาจากลิฟต์ ไม่กล้าเบียดเสียดกับว่าที่สามีของประธานในลิฟต์ เฉินห้าวในบริษัทโจซื่อก็คือผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง บทที่สองร้อยสี่สิบคุณบ้าไปแล้ว เฉินห้าวเข้ามายังสำนักงานประธานกรรมการ เคาะประตู เชิญเข้ามา โจซีถงตอบเสียงอยู่ข้างใน แต่ว่าขณะอยู่ที่โต๊ะทำงานหูของเธอได้ยินแค่เสียงประตู แต่ไม่ได้ยินเสียงคนรายงานนี่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเธอเงยหน้าขึ้น ก็พบกับใบหน้าของเฉินห้าวที่กำลังยืนยิ้ม ชั่วพริบตาใบหน้าขาวนวลของโจซีถงแดงระเรื่ออ เพราะว่ารอยยิ้มของเฉินห้าวทำให้เธอคิดถึงเรื่องราวเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวาน คุณมาทำไมหรือ ขณะที่โจซีถงพูดยังมีความรู้สึกผิดในใจมองไปที่ประตู กลัวว่าประตูยังปิดไม่สนิททำให้คนอื่นได้ยินเรื่องที่สนทนากัน ฉันมาหาคุณเพื่อหารายได้พิเศษนอกสถานที่ เฉินห้าวพูดเล่นๆ คุณบ้าไปแล้วที่นี่เป็นบริษัทถ้าให้คนอื่น โจซีถงโมโหขึ้นทันทีขณะที่ตำหนิเฉินห้าวด้วยความพูดที่จริงจัง พบว่ายิ่งร้อนรนไปกับคำพูดของเฉินห้าวกลับทำให้เฉินห้าวหัวเราะฮาฮามองเธอตอบสนองด้วยท่าทีสนุกสนาน ทันทีที่โจซีถงทำในสิ่งที่เฉินห้าวต้องการแล้ว หันไปมองค้อนขวับ เฉินห้าวหยุดยิ้ม โอเคไม่หยอกคุณแล้วผมมาหาคุณมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร ได้ยินว่ามีธุระสำคัญโจซีถงตั้งสติ เปลี่ยนท่าทีกลายเป็นนักธุรกิจสาวผู้แข็งแกร่ง คุณสนิทกับฉียนหลงข่ายมากแค่ไหน เฉินห้าวถาม ฉียนหลงข่ายเหรอ ไม่นับว่าสนิทมาก เพียงรู้ว่าตอนที่พวกเราซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวยังประมูลแข่งกันไม่ใช่หรือ โจซีถงตอบ ใช่แล้วตอนนี้ฉันต้องการโค่นล้มกลุ่มบริษัทของเขา ด้านธุรกิจคุณสามารถช่วยได้ไหม เฉินห้าวถาม เขายั่วโมโหคุณเหรอ โจซีถงประหลาดใจเล็กน้อย ต้องการโค่นล้มกลุ่มธุรกิจหนึ่ง คนทั้งสองนับได้ว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกันแล้วเหมือนดั่งน้ำกับไฟ แน่นอนสิกองหินมหึมาและช่วงที่ไฟดับเมื่อคืนยังจำได้ไหม เป็นอุบายแย่ๆ ที่เขาทำซึ่งมันเกินขีดความอดทนของฉันแล้ว แววตาของเฉินห้าวเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ที่แท้เป็นเขาที่ทำเรื่องชั่วร้ายขนาดนี้ มันมากเกินไปแล้วฉันสนับสนุนคุณ โจซีถงได้ยินชื่อเสียงความอื้อฉาวของนักธุรกิจชั่วอย่างฉียนหลงข่าย และยังกล้าที่จะยั่วโมโหเพื่อนชายของตนอีกในตอนนั้นก็โกรธมากอยู่แล้ว ดังนั้นเธอต่อสายโทรศัพท์ภายในเรียกพนักงานคนหนึ่งเข้ามา ประเดี๋ยวเดียวมีชายสวมแว่นตาอายุสามสิบกว่าเดินเข้ามา เขาเดินเข้ามาเรียกประธานโจก่อน หลังจากนั้นเรียกประธานเฉิน เขาคือพนักงานระดับสูงของบริษัทโจซื่อเป็นธรรมดาที่ข่าวสารจะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว โจซีถงพูด ท่านนี้คือผู้ให้คำปรึกษาห่วงแผนกการลงทุน เขามีความเชี่ยวชาญในด้านการซื้อขายกลุ่มธุรกิจ พวกเราจะเริ่มจากการประชุมขนาดเล็กเพื่อการศึกษาข้อมูลก่อน จากนั้นโจซีถงนำกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเข้ามายังห้องประชุมเก็บเสียงขนาดเล็ก ผู้เข้าร่วมประชุมยังมีพนักงานแผนการลงทุนอีก สองสาม คน ผู้นำการประชุมหลักยังคงเป็นเฉินห้าวและผู้ให้คำปรึกษาหวง โจซีถงในฐานะประธานกรรมการ พูดว่าจะเตรียมการควบรวมกิจการหลงข่ายกรุ๊ปของฉียนหลงข่าย อีกทั้งต้องทำทุกวิถีทางซึ่งไม่ได้มีเป้าหมายด้านผลกำไร ต้องการทำให้กลุ่มบริษัทของฝ่ายตรงข้ามล้มละลาย ขอเชิญผู้ให้คำปรึกษาหวงเสนอแผนงาน ผู้ให้คำปรึกษาหวงพูดด้วยสีหน้าสงสัยว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ขนาดเล็ก ผมจำเป็นต้องทำการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดจึงจะสามารถเสนอแผนการออกมาได้ แต่การควบรวมกิจการโดยทั่วไปแล้วมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือสร้างความเสียหายผ่านทางตลาดหุ้น กดราคาหุ้นของเขาลงให้ต่ำแล้วซื้อเข้า จากนั้นค่อยรวบรวมผู้ถือหุ้นรายเล็กอื่นๆหลังจากกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ หลงข่ายกรุ๊ปก็จะมาเป็นของพวกเรา เฉินห้าวส่ายหน้า วิธีนี้ ใช้เวลานานเกินไปและยังไม่สามารถทำลายเขาได้อีกด้วย เท่าหากฉียนหลงข่ายทำการขายหุ้นเพื่อหยุดความเสียหายได้ทันเวลา เขายังมีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินอยู่ ผู้ให้คำปรึกษาหวงประหลาดใจ รู้ได้ทันทีว่าการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้เฉินห้าวเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง อีกทั้งยังต้องทำให้ฉียนหลงข่ายชดใช้ค่าตอบแทนอย่างสาสม ผู้ให้คำปรึกษาหวงไม่มีวิธีที่เร็วกว่านี้เหรอ โจซีถงสนับสนุนในการตัดสินของเฉินห้าวและช่วยเขาถาม เท่าหากต้องการความรวดเร็วและไม่เหลือที่ให้ยืนอีก อย่างนั้นมีเพียงใช้วิธีที่ไม่เป็นทางการ ผู้ให้คำปรึกษาหวงซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ รีบกระซิบวิธีที่ไม่สามารถบอกกับใครได้ออกมา สรุปง่ายๆก็คือการตัดแหล่งเงินทุนของหลงข่ายกรุ๊ป รอให้บริษัทของเขาไม่สามารถจ่ายเงินเดือนได้ อีกทั้งขณะที่ขาดสภาพคล่องทางการเงิน ใช้วิธีปล่อยข่าวให้เผยแพร่ในวงกว้างเพื่อให้ผู้ถือหุ้นและเจ้าหนี้รู้ ให้ทุกคนขาดความเชื่อมั่นต่อหลงข่ายกรุ๊ปขายหุ้นทิ้งกันอย่างวุ่นวาย แต่ว่าเมื่อถึงช่วงนี้ค่อยซ้ำเติมโดยใช้ประชามติเพื่อเพิ่มความเลวร้ายให้กับเขาอีก หลงข่ายกรุ๊ปต้องล้มลงอย่างแน่นอน ถ้าหากราบรื่นตามแผนนี้ก็จะเร่งความเร็วได้อย่างมาก ในวงการธุรกิจแบบนี้มีตัวอย่างให้เห็นมามากกิจการหลายหมื่นล้านหลายแห่ง ภายในสิบวันหรือครึ่งเดือนก็ล้มลงแล้ว แต่วิธีนี้จำเป็นต้องใช้วิกฤตจากภายนอก มีเพียงกลุ่มธุรกิจมีปัญหาหนักมากจึงเหมาะสมที่จะใช้วิธีนี้ ก็เหมือนกับต้นไม้ต้นใหญ่มหึมาต้นหนึ่งจำเป็นต้องทำให้ภายในกลวงก่อน หลังจากนั้นจึงสามารถผลักให้ล้มลงได้ ไม่อย่างนั้นต้นไม้ที่แข็งแรงต้นหนึ่ง อาศัยแรงคนนั้นไม่สามารถผลักให้ล้มลงได้ เฉินห้าวฟังแล้วยิ้มจัดการฉียนหลงข่ายนักธุรกิจจอมคดโกงคนนี้ เขามีวิธีของเขาอีกทั้งใช้วิธีของเขาเพื่อตอบโต้กลับไปให้เขา นั่นสิ ถึงจะเป็นวิธีการของเขา โอเคก็ทำตามวิธีที่สองฉันจะตัดแหล่งเงินทุนของฉียนหลงข่าย เรื่องของธุรกิจให้พวกคุณดำเนินการ ดีที่สุดให้อาศัยจังหวะที่เขาล้มละลาย ยังสามารถทำเงินเพิ่มได้อย่างรวดเร็ว เฉินห้าวยิ้มแล้วพูด ผู้ให้คำปรึกษาหวงถามด้วยความสงสัยว่า แต่ว่า จะตัดแหล่งเงินทุนของกลุ่มธุรกิจหลายหมื่นล้านนั้นมันไม่ง่ายเลย อีกทั้งเขายังสามารถจะกู้เงินจากธนาคารได้อีกการจัดหาเงินจากเพื่อน และวิธีการอื่นๆที่สามารถเพิ่มแหล่งเงินทุนในเวลาที่รวดเร็วได้อีกหาก ยืดเยื้อต่อไปอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อีก นี่คุณไม่ต้องกังวลแล้วสรุปว่าฉันจะดำเนินภายในเวลาสองวันนี้ พวกคุณก็คอยดูแล้วกันเฉินห้าวพูดอย่างมั่นใจ สองวันเหรอ ผู้ให้คำปรึกษาหวงแสดงสีหน้าที่ไม่ค่อยเชื่อ แผนการโค่นล้มกลุ่มธุรกิจประเภทนี้ โดยปกติแล้วต้องใช้เวลานาน อาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือแม้กระทั่งหลายปีจึงจะทำสำเร็จได้ ภายในเวลาแค่สองวันจะเกินความจริงไปหน่อยแล้ว เหมือนจะมีเพียง ธุรกิจมือใหม่เท่านั้นจึงจะสามารถพูดคำพูดเช่นนี้ออกมา ผู้ให้คำปรึกษาหวงอดไม่ได้ที่จะมองไปทางโจวซีถงเพื่อถามความคิดเห็นของเธอ มีความรู้สึกกว่าเฉินห้าวเหมือนคนนอกวงการธุรกิจ แต่ประธานบริษัทของตนต้องเข้าใจถึงประโยชน์หรือความเสียหายที่จะได้รับอย่างแน่นอน โจวซีถงกลับรู้ดีว่าเฉินห้าวนั้นสร้างเรื่องปาฏิหาริย์ได้ตลอดมา ยิ่งไปกว่านั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ไม่เพียงเป็นแค่การร่วมมือทางธุรกิจกันอย่างธรรมดาเท่านั้น โดยส่วนตัวยังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันแล้ว คำพูดหนึ่งคำของเฉินห้าวก็เพียงพอสำหรับเธอที่จะทำตามโดยไม่มีเงื่อนไข ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้อีกด้วย ผู้ให้คำปรึกษาหวงรายละเอียดมาตรการทั้งหมดก็มอบให้คุณจัดการแล้วกัน คุณวางงานที่อยู่ในมือลงแล้วตั้งใจทำเรื่องนี้ให้ดีโจซีถงสั่งงาน รับทราบประธานโจ ผู้ให้คำปรึกษาหวงพยักหน้ารับคำสั่งแต่เขายังคิดไม่ออกว่า เฉินห้าวว่าจะใช้วิธีอะไรตัดแหล่งเงินทุนของหลงข่ายกรุ๊ป เฉินห้าวกลับขายจุดสำคัญไปแล้ววันนั้นเขาก็ต้องเริ่มดำเนินการตามแผน แต่ก็ยังจำเป็นต้องให้ผู้ให้คำปรึกษาหวงร่วมมือด้วย